เรามาดูตัวอย่างการเคลื่อนที่ฮาร์โมนิกอย่างง่ายใน การสั่นของมวลติดปลายสปริง คือเราจะเรียนตัวอย่างของฮาร์โมนิกอย่างง่ายเนี่ยสองตัวอย่างนะครับในม.5 ก็คือการสั่นของมวลติดปลายสปริง แล้วก็ การเคลื่อนการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกาอย่างง่ายนะครับ ซึ่งวันนี้คลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการสั่นของมวลติดปลายสปริงก่อนนะครับ ก็ดูจากอันนี้เลยนะครับ อันนี้คือแรงสปริงนะครับ สีแดงแทนแรงสปริง position ก็คือการกระจัดหรือว่าตำแหน่งนี้นะครับ ก็ตอนม.4 นะครับ เรื่องที่เราเรียนกันตอนนั้นก็คือจะเป็นเรื่องไอ้พลังงานศักย์ ยืดหยุ่นครับ จากเรื่องพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเราจะได้ว่าแรงสปริง คือแรงตรงไหนครับ คือแรงที่วัตถุ อันนี้วัตถุไปทางนี้ใช่ไหมครับ วัตถุ คือความเร็วของวัตถุไปทางนี้ แสดงว่าแรงสปริงจะดึงกลับมาทางนี้ใช่ไหมครับ แรงสปริงแทนด้วย Fs นะครับ หรือว่าจะเขียนเต็มว่า F สปริงก็ได้นะครับ Fs ก็คือแรงสปริงจะเท่ากับ kx K ก็คือค่า net สปริง x ก็คือ การกระจัดนะครับ ซึ่ง จากรูปนะครับเราจะเห็นว่าการกระจัดกับแรงเนี่ย อันนี้แรงสปริงใช่ไหมครับกับการกระจัดมีทิศทางตรงกันข้ามกันเสมอนะครับ เราก็ต้องติดลบให้มันด้วย นี่ตั้งเป็นสมการแรกนะครับ ได้มาแล้ว นี่คือใช้ความรู้ตอนม.4 เลยนะครับ F เท่ากับลบ kx ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้ตั้งเป็นสมการที่1นะครับ ต่อไปครับ เราก็ มาดูต่อครับ จากกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันข้อที่2ครับ จะได้ว่าซิกมา F เท่ากับ ma ใช่ไหมครับ จากซิกมา F เท่ากับ ma ซิกมา F คือแรงลัพธ์ แรงลัพธ์ เราพิจารณาในแนวไหนตอนนี้ เราพิจารณาแนวราบ ถ้าแนวราบเห็นแรงลัพธ์ไหมครับ มีอยู่แค่แรงเดียวคือแรงสปริง เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้นะครับ ตั้งเป็นสมการที่2เสร็จแล้วเอา Fs เนี่ยครับ มาแทนใน แรงลัพธ์ เพราะว่าแรงลัพธ์มีแรงเดียวก็คือแรงสปริง เราก็จะได้ว่า Fs เท่ากับลบ เอาไปครับ เราก็จะได้ว่า ซิกมา F เท่ากับ ma ใช่ไหมครับ ma ก็ แทนครับ ได้เป็น ma ไม่เขียนเวกเตอร์นะครับ ma เท่ากับ ลบ kx MA เท่ากับลบ kx ใช่ไหมครับ เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลากก่อนนะครับ ma เท่ากับลบ kx เป็นสมการที่3ขึ้นหน้าถัดไปนะครับ จากเมื่อก่อนใช่ไหมครับเรามี ma เท่ากับลบ kx แล้วซึ่งอันนี้เป็นสมการที่3เมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วครับการเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่ายที่เราเรียนมาก่อนๆนะครับการหาการกระจัดณตำแหน่งใดๆเราหาได้จาก A เท่ากับ อะไรครับ โอเมก้า กำลังสอง x ใช่ไหมครับ A เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง x เราแทน A ไปในสมการตรงนี้จะได้ว่า m โอเมก้ากำลังสอง x เท่ากับลบ k x ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราทำอะไรครับเราทำการจัดรูปใหม่ ตัด x ได้เลยครับ ใช่ไหมครับเราจะได้ว่า โอเมก้ากำลังสอง อ๋อแป๊บหนึ่งนะ นี่นิดนึงนะครับ อันนี้เราคิดแต่ตำแหน่งไปนะครับผิดพลาดนิดหนึ่งขออภัยด้วยอันนี้เราคิดแต่ ขนาดเราไม่ได้คิดระยะทางถ้าเราคิดระยะทางการกระจัดกับ ความเร่งต้องมีทิศสวนทางกันเสมอเพราะฉะนั้นใส่ลบมันด้วยตัดลบได้ครับ จะได้เป็น โอเมก้ากำลังสองเท่ากับ k ส่วน m เพราะฉะนั้นโอเมก้าเดียวเท่ากับ square root k ส่วน m นั่นเองครับได้แล้วนะครับอันนี้คือความถี่เชิงมุมของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ในมวลติดปลายสปริงเท่านั้นนะครับย้ำว่ามวลติดปลายสปริงเท่านั้น เสร็จแล้วเรามาดูฝั่งนี้นะครับผม มาดูฝั่งนี้นะครับ ก็คือว่าโอเมก้าเท่ากับ2พาย ส่วน คาบใช่ไหมครับหรือว่าที่ใช้อย่างหนึ่งว่า2พาย f ถ้าเราแทนโอเมก้าด้วย2พายส่วนคาบ แทนอันนี้นะครับ2พาย ส่วนคาบ เท่ากับ root k ส่วน m เราต้องการ t เอา t ไปคูณใช่ไหมครับได้เป็น2พาย เท่ากับ t root k ส่วน m ใช่ไหมครับยังไม่จบครับ ยังไงต่อเราต้องการ t ย้ายฝั่งนี้ไปหารจะได้เป็น t เท่ากับ2 พาย root m ส่วน k เดี๋ยวแล้วนะครับคาบของการสั่นของมวลติดปลายสปริงคือ t เท่ากับ2 พาย root m ส่วน k ในทำนองเดียวกันครับถ้าเราต้องการเป็น f ก็ กลับก็ใช่ก็ได้ใช่ไหมครับก็คือมันจะเป็นส่วนกลับกันเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ f ก็คือเอา1ตั้งแล้วหารด้วย t เราก็จะได้เป็น1ส่วน2พาย root k ส่วน m นะครับผม ได้มาแล้วนะครับ ก็คือโอเมก้าเท่ากับ square root k ส่วน m t เท่ากับ2 pi root m ส่วน k f เท่ากับ1ส่วน2 pi root k ส่วน m เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคง่ายๆนะครับเรามาดูเทคนิคกัน ชึบเราจำแค่อย่างเดียวพอครับเราจำคาบก็พอนะครับจำคาบว่า t เท่ากับ2 pi root m ส่วน k แต่บางคนอาจจะท่องว่า t เท่ากับ2 pi root mk ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องรู้นะครับว่า mk คือ m ส่วน k ไม่ใช่ m คูณ k ถ้า mk มันจะจำง่ายกว่าไงเหมือนเราไปกิน mk t เท่ากับ2 pi root m ส่วน k t เท่ากับ2 pi root mk แต่ mk คือ m หารด้วย k ครับผม เสร็จแล้วครับถ้าเราต้องการ ความถี่เราก็แค่เอา1ตั้งแล้วหารด้วยทั้งหมดทั้งก้อนนี้ใช่ไหมครับเราก็จะได้เป็น f ก็คือ1ส่วน t ใช่ไหมครับก็เอา1ไปหารในทั้งหมดนี้เลยก็จะเป็น1ส่วน2 พายใช่ไหมครับ ฝั่งในรูทก็จะเป็นรูท k ส่วน m ถ้าเราต้องการโอเมก้าล่ะ โอเมก้าเท่ากับ อะไรเอ่ย2พายส่วนคาบ2พายส่วนคาบเราแทนคาบด้วยไอ้ตัวนี้ นะครับเราแทนคาบด้วยตัวนี้ก็จะเป็นโอเมก้าเท่ากับ2พาย หารด้วย2พาย รูท m ส่วน k ตัด2พายเอานี้ขึ้นไปแสดงว่าต้องกลับเศษส่วนเพราะฉะนั้นโอเมก้าเท่ากับ รูท k ส่วน m นั่นเองครับได้มาแล้วนะครับวันนี้เราได้ทั้งหมด3สูตรเราจะจำแค่สูตรเดียวก็พอ t เท่ากับ2 pi root mk mk คือ m ส่วน k นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ